ยังไงก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยในวันนี้อยู่ผมพี่สโมนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาหาจุดลับหรือว่าจุดที่คนรู้น้อยมากเลยนะผมนะสำหรับมือใหม่ด้วยนะผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วนะผมนะ ก็รู้ต่อไปนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคนเลยก็อย่ามาว่าผมด้วยนะว่าเชยมากพี่เฮ้ยรู้ผมรู้ตั้งแต่แบบตั้งเกมเปิดวันแรกอ่ะเออนั่นแหละตามใจคุณเลยนะผมนะแต่คลิปนี้ผมจะมาบอกเฉพาะคนที่ยังไม่รู้นะว่าห้าจุดลับในเกมนี้ไม่ใช่ห้าจุดลับดิสามจุดลับกับอีกสอง สองแบบอีกสองผลปีศาจที่คุณไม่รู้ passive ของมันนั่นเองครับผมนะ passive ของผลปีศาจก็คือคล้ายๆพลังแฝงของมันนะครับผมว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยวะอะไรอย่างนี้นะผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้ที่เข้ามาในเกมก็แบบเอ้ยผลปีศาจก็แค่โจมตีโจมตีไงเออเดี๋ยวขั้นแรกนะผมยังไม่ได้ใช้ผลปีศาจให้ดูนะเพราะผลคิซึเนะของผมเนี่ยมัน <coughs> มันมันมันไม่ได้ถาวรแต่โอเคมาไม่ต้องพูดเยอะผมก็จะทำการไปที่เกาะหนึ่งนะทุกคนนะเกาะแรกที่ผมทำการเซตเอาไว้นะผมก็คือเกาะทะเลทรายนะผมนะไอ้นี้คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแยกโลกหนึ่งนะทุกคนนะคลิปคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นโลกสองนะทุกคนนะของลับโลกสองใครที่เดาใครที่อยากเดาว่าโลกสองมีอะไรบ้างก็พิมพ์ไปได้คอมเมนต์ได้นะทุกคนนะบางทีก็อาจจะตรงกับสิ่งที่ผมคิดเอาไว้และสิ่งที่ผมเห็นมาก่อนนะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราเรือเล็กเลยเพราะว่าเราเป็น เราเป็นมารีฟอร์ดนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางของเกาะทะเลทรายนั่นเองนะทุกคนนะใครที่มือใหม่นะผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ด้วยนะเพราะว่าของบางชิ้นเนี่ยมันก็จะดีนะโอเคตอนนี้ก็ถึงเกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะสมัยก่อนเนี่ยเกาะทะเลทรายมันดูใหญ่กว่านี้บอก <laughs> ดูมันเท่านี้อยู่แล้วโอเคไม่ต้องพูดเยอะนะเข้ามาแล้วเนี่ยก็มาที่เกาะทะเลทรายปุ๊บก็มาหน้าเกาะนี้นะทุกคนนะแล้วก็ตรงมาเลยจะเห็นหีบสมบัติที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับพีระมิดตรงนี้นั่นเองเราไม่ต้องตกใจมากเราเก็บไปเลยทุกคนนะปึ้ง พอเราเก็บเสร็จเนี่ยก็จะมีรูด้านล่างทุกคนรู ลงไปในรูเลยนะผม นะอ่าอันนี้ลงลงมาละเดินลงมาทุกคนนะพอเราเดินลงมาเสร็จนะทุกคนนะเราก็ทำการเดินมาสุดละสุดอุโมงค์ใช่ไหมเราเดินมาสุดอุโมงค์เราก็จะมีอะไรให้เห็นนี่ก็คือในพีระมิดนั่นเองนะทุกคนนะเราก็จะเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าเหลี่ยมตรงนี้นี่คุยกันไป คุยปุ๊บมันก็บอกว่าเอ้ยนายมองหาอะไรอยู่หรอ โอเคเราก็ซื้อมันมาแล้วสมมติผมซื้อมาแล้วเพราะผมมีอยู่แล้วนะครับผมนะก็คือหมวกนี้นั่นเองใช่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 หมวกนี้หมวกนี้ เป็นอ c เซสซอรี่นะครับผมนะของ Swordsman Head นะผมนะก็เอาไปใช้กันได้สำหรับมือใหม่ที่เล่นสายดาบนะทุกคนนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามือใหม่นั้นจะเล่นสายหมัดสายผลกันสายดาบเนี่ยมือใหม่เขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกนะผมเข้าใจนะทุกคนนะโอเคต่อไปนะผมนะจุดที่สองเดี๋ยวอนุญาตนะมารีฟอร์ดตรงนี้นะใครที่ดูอนิเมะก็น่าจะเข้าใจกันนะเราไม่ต้องขับเรือเบสมาเลยก็ได้ใกล้ไป ได้แล้วว่ามันอยู่เสาไหนนะ เสาห้าแล้วเหรอ เฮ้ยนี่นี่เสานี้แน่เลยครับเสาแรกครับ เดินมาแล้วนะทุกคนนะก็ลงมาด้านล่างเลยนะด้านล่างป้อมป้อมยามปึ้มเออนี่ก็จะเจอไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้ายิ้มนะนะมันก็เดิน เป็นกลุ่มเหมือนมันจะเป็นตัวสลัดนะไอ้คนนี้มันจะเป็นตัวสลัดนะทุกคนนะมันก็บอกให้เราคุยกับมันมันก็บอกเอ้ยซื้อมาห้าหมื่นไอ้เหี้ยมันจะทำให้มึงดีนะเว้ย boost attack ด้วยนะเว้ยเออแบบมันมันมีค่านะเว้ยเท่ากับหนึ่งหนึ่งแสน Robux เลยนะเว้ยเออแต่ฉันหาให้นายได้ถูกอะเพื่อน กดดิวไปแล้วหมดเราก็ได้ไอ้ที่มาแล้วก็คือผ้าคลุมมหาโลกีนะนะ โอ้หาให้ผ้าคลุมมหาโลกานั่นเองนะราคาหนึ่งห้าแสน Robux หรือหนึ่งแสน Robux นี่ทุกคนนะผ้าคลุมที่แพงที่สุดในเกมนะผมโอ้โหดูทุกคน ผ้าคลุมสีดำมืดอ่ะเอออาจจะมีอะไรบอกบังหน่อยเหมือนกับ ว่าผ้าคลุมนี้มันเหมือนกับ ขยะเปียกอะด้วย <laughs> คือขยะเปียกนะทุกคนนั่นแหละแต่มันบวกนะผมพูดแค่นี้ว่ามันบวก โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้ผมแถมให้จุดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจุดนี้มันมีสองจุดนะผมว่าไม่รู้มีใครรู้หรือยังนะทุกคนนะเออก็พอเรามาถึงเกาะสกายเปียร์เราก็จะจอดเรือแถวๆนู้นใช่ไหมแต่เราอย่าไปสนใจขึ้นไปเลยนะทุกคนนะเราสนใจหินตรงนี้ก่อนใช่เราต้องสนใจหินตรงนี้ก่อนเราเห็นหินใช่ไหม เราไม่ต้องกลัวครับเราเดินเข้าไปในหินเลยพอเราเดินเข้ามาในหินนะทุกคนด้านหลังหินเนี่ยก็จะมีไอ้หนุ่มใส่หน้ากากเสือนะทุกคนแบบ พี่เข้ามาทำอะไรตรงนี้นี่อย่างเงี้ยผมแบบว่าคุยไปผมก็เลยต้องทอล์กกับมันนะผมถ้าคนกดเลินอีกทีเนี่ยก็จะแบบมันก็จะให้เราใช้หมัดนะผมเป็นหมัด หมัดอิเล็กโตวะเออมันน่าจะเป็นอิเล็กโตนะทุกคนนะขอโทษทีนะผมพูดข้อมูลผิดอิเล็กโตนะทุกคนนะเออก็ใครที่อยากหาทำหมัดอิเล็กโตตรงนี้นะทุกคนนะเออตรงนี้แหละโอเคต่อไปก็ขึ้นมาเลยนะทุกคนนะกระโดดดึงๆขึ้นมา ดึงๆขึ้นมาเลย เราอย่าไปเสียเวลาเสียตังค์กับตรงนี้มากเลยนะอ่านี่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  จุดที่สามนะทุกคนนะจุดที่สามนี่เลยทุกคน ตรงนี้เลยขึ้นมาถึงจุดที่มันจะเป็นป้อมปราการใหญ่สามหน่อนะทุกคนนะเราก็เข้ามาปุ๊บคุยกับไอ้คนหน้ามนคนหน้ายิ้มนะทุกคนนะโอเคมันก็บอกว่าโยโซ่นะไม่ใช่โยชิโยชิโยชิสามร้อยไม่ได้ไม่ใช่หรอก ก็วัดคุณต้องการอะไรเราคุยกับมันเราบอกเอ้ยกูต้องการซื้อเอ่อ ไอเนี้ยกลองกลองอ่ะกลองของเอเนลนะทุกคนนะเออราคานะผมนะห้าแสนบาทนะทุกคนนะผมไม่แต่ไอเนี้ยมันจะบวก damage ของผลปีศาจนะทุกคนเนี่ยมันบอกนะ damage from your fruit attack นะทุกคนนะ แต่สำหรับใครที่ตังค์ยังไม่ถึงไม่ได้ไม่ไม่ต้องตังค์มาซื้อก็ได้นะทุกคนนะใครที่เล่นสายหมัดอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะทุกคนนะ ไอ้นี่เนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันคือโค้ดลับ มันเป็นโค้ดลับของเกมนะทุกคนนะ เอ้ยเหี้ยนี่มันโปรโมทวิวอะไรโอ้พอทุกคนขึ้นมาบนเกาะนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเจอคิดนะผมนะคิดกระดอหมานะทุกคนนะมันก็จะขายพวก อ่าดาบเบลดนะทุกคนดาบนาโง่นะทุกคนนะอย่าไปซื้อนะทุกคนไม่โคตรมหาโลกากนะทุกคนแต่บีเซนโตเนี่ยซื้อได้นะทุกคนบีเซนโตเนี่ยราคาก็ หนึ่งล้านบาทนะทุกคนนะถ้าใครยังเลเวลน้อยอยู่ไม่ต้องไปซื้อนะควรเปลืองตังค์ บิเซนโตเนี่ยมันต้องเอาไปตีหนวดขาวเพื่อทำบิเซนโต วี สอง ทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวบิเซนโต วี สอง ให้แล้วกันโอ้คลิปนี้แม่ง รีวิวแม่งทุกอย่างอ่ะใครอยากให้ผมรีวิวว้าหาอะไรก็บอกผมได้นะ บิเซนโต วี สอง อยู่อย่างนี้นั่นเองนะทุกคนนะต้องตีหนวดขาวก่อนนะเออ skill นะ skill Z นะ นี่ skill X นี่เห็นปะ เท่ เท่ครับผมนะเออก็เอาไปรีวิวกันได้นะแต่ไม่ใช่รีวิวเอาไปเล่นกันได้นะแต่แบบวิธีทำเบสโต วี สอง ก็ต้องไปตีหนวดขาวที่มีโอกาสเกิดทุกๆสี่ชั่วโมงอ่ะเออ นั่นแหละที่เกาะมารีเออก็สู้ๆนะทุกคนนะโอเคก็จะมาถึงเกาะนี้แล้วผมไม่อยากพูดมากเลยถึงเกาะนี้แล้วก็เราจะเจอตัว quest ใช่ไหมเราเราข้าม quest เราก็เหินมองขึ้นไป ปริงเราก็จะเจอโค้ดนั่นตัวนะ เขียนว่า F U D D หนึ่งศูนย์นะทุกคนนะ เราก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บเราก็ copy มาอ่ะพอเราพิมพ์เสร็จ เราก็ทำการกดที่ use code ตรงนี้เลยของเราแล้วก็ใส่ไปปุ๊บ อ่าอันนี้ผมใส่ไปแล้วไม่รู้โค้ดหมดอายุหรือยังแต่น่าจะหมดอายุไปแล้วนะทุกคนนะลองใส่ดูนะครับใครที่ใส่ได้นะก็จะได้ของมีค่าใครได้อะไรก็คอมเมนต์เลยได้รับนี่เลยนะทุกคน เพราะมันเป็นโค้ดที่ผมพูดจริงๆนะทุกคนถ้าถ้าสมมติว่าผมใส่ไปแล้วอ่ะมันก็จะบอก ผมบอกให้ดูเลย เอาผมใส่มั่วๆอ่ะ เห็นไหมอันนี้ผิดแต่อันนี้มัน มันจะเขียนว่าใส่ไปแล้วทุกคนมันยังไม่หมดอายุนะทุกคนนะหรือเปล่าไม่รู้โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวงั้น อีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะแบบไม่ใช่จุดหนึ่งก็คือการรีวิวเป็นครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนไม่ใช่การรีวิวเป็นครั้งสุดท้ายอีกสองผลปีศาจที่ผมไม่ได้บอก ผมไม่บอกดีกว่าว่ะเชื่อมันลับเกินอะทุกคนแล้วมันไม่มีคนให้ทดลองไง คือแบบมันมีมันไม่มีคนให้ทดลองผมอะผมก็เลยแบบไม่อยากดีแล้วกันเออผมแบบพูดพูดพูดได้แล้วกัน ก็ผลปีศาจสองผลนี้เป็นผลปีศาจที่ผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่รู้นะผมนะว่าจะรู้ไปแล้วมีทั้งข้อดีและข้อเสียในผลปีศาจนี้ด้วยก็คือผลที่หนึ่งแล้วผลก็คือผลยางนั่นเองนะทุกคนนะดีว่าดูกัน ผลยางทุกคนนะผลยางนี่ครับผมรัมเบอร์วะไม่รัมเบอร์มันคูเบอร์วะยางเออมันจะกระโดดดึงๆอย่างนี้พอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกันสถานะยิงปืน ก็คือปืนปืนเนี่ยยิงไม่เข้าเลยปืนที่ปืนอะไรปืนปืนในเกมยิงไม่เข้าก็ผมยางจะเป็นอมตะกับปืนเลยทุกคนนะก็เหมือนในเรื่องนะทุกคนนะลูฟี่มันโดนยิงไม่ได้ทุกคนมันยิงปุ๊บมันก็เด้งกลับนะครับผมนะแต่มันไม่ได้เด้งกลับในอนิเมะเออ ก็มันก็จะเป็นผลที่เอาไป combo สำหรับวัยรุ่นที่แบบชอบแบบสามสิบล้านแล้วไม่มีอะไรทำอ่ะเออก็เหงาๆก็เอาไป combo เล่นได้เพราะว่ามันเป็นผลที่แบบ เออเหมือนผลอุซบด้วยเออใช่อุซบเนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะอุซบเนี่ยฟันไม่เข้าใช่แต่ยิงเข้าใช่สลับกันลูฟี่เนี่ยฟันเข้าแต่ยิงไม่เข้าแต่อุซบเนี่ยผลชอบชอบอ่ะเออชอบถูกอ่ะ นี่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 ผลที่ผลที่ผลที่ แต่ว่าเออ ผลชอบชอบที่อยู่เซล แล้วรวมมันเอ้ยมีนี่หว่าใช่ไหมมันมันเปลี่ยนเป็นเบรดฟุตแล้วเออเนี่ย ตัวนี้ทุกคนนะฟันไม่เข้าทุกคนให้ดาบตายเดียวเครื่องฮาคิแล้วก็อย่างฟันไม่เข้านะอุซบเนี่ยเป็นคนที่แบบผมว่าเป็นคนที่โกงเหมือนกันนะเออสำหรับวัยรุ่นที่ชอบเล่นสายดาบนะทุกคนนะแล้วก็อีกคนนึงคนคนสุดท้ายทุกคนนะ ผลสุดท้ายนี้ก็คือเป็นผล เก็บมา สโต เป็นผล นี่นะ ผลสุดท้ายก็คือเป็นผลของผลทรายนั่นเองผลทรายเนี่ยเป็นผลที่ จะเล่นดีกว่าผมและแม่ง ก็เอาไป combo ได้นะถ้าทำตื่นแล้วมันก็มี combo มันอยู่นะผมนะเออผลทรายเนี่ยเป็นผลที่ผมมันจะมีแต่ข้อเสียก็คือ เป็นผลสายโลเกียอาร์ถูกแต่นะผมนะในอนิเมะนะทุกคนนะผลตายกับผลความมืดของผลนี้นะทุกคนนะก็จะโดน damage คูณสองจากน้ำทะเลทุกคน ก็คือสมมติว่าคุณกินไปแล้วคุณตกน้ำทะเล damage คุณจะคูณสองไม่ใช่ damage ที่ทำนะก็คือคุณจะตายเร็วขึ้นนะ เข้าใจไหมทุกคนที่ลงทุกคนที่กินผลปีศาจแล้วลงน้ำทะเลจะจะโดน damage ใช่ไหมแต่ผลทรายกับผลความมืดจะโดน damage คูณสองทุกคน คือลงไปปุ๊บประมาณสามวิถึงสองวิก็ตายแหละแต่คนอื่นเนี่ยก็จะยืนนิ่งเลยใช่ไหมแบบยืนเนี่ยเห็นไหมก็จะตาย ประมาณสี่ห้าวิใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผลทรายเนี่ยสองวิผมให้ประมาณสักหนึ่งจุดห้าวิเลยก็ได้บุ๊บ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 ผลความมืดด้วยทุกคนสองผลนี้นะทุกคนจำเอาไว้ นะครับผมนะส่วน โอเคก็การรีวิวก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะว่ามีจุดลับอะไรบ้างนะใครที่มีจุดลับเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคนนะเพราะบางบางจุดเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปสำรวจให้หมดนะทุกคนนะแต่จุดที่ผมจะมาบอกนี่คือจุดที่แบบมันดีต่อมือใหม่นั่นเองก็คือ ไอ้ผ้าคลุมหาโลการาคาห้าแสนเนี่ยก็ไปซื้อกันได้ นะผมนะคือเป็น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 ผ้าคลุมสำหรับมือใหม่ของแท้ผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบคลิปทุกคน เอาไปรุ่นทำอะไร ผมช่วยทุกคน โอเคเดี๋ยว ก่อนที่ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมขออนุญาตขโมยเรือเออเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไปบอกท่านผู้ชมก่อนว่าแต่ละผ้าคลุมเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะครับผมนะมีสามอย่างก็คือหนึ่ง กระบองเอเนลมารินแล้วก็ แล้วก็ผ้าคลุมถังขยะเปียกนะผมแล้วก็เออ เขาเรียกอะไรเกาะทรายใช่ไหมไอหมวกมารินหมวกหมวกดาบ เดี๋ยวเราถ้าใครอยากรู้ก็ทำตามผมได้นะว่าแต่ละอย่างแต่ละวัสดุที่เราใส่มันบวกอะไรบ้างตามผมมา ที่เราดวงของตัวเองก่อนก็ค่อยว่ากันนะแต่ดวงผมเน้นน่าจะไม่เท่ากับทุกคนเลยนะเออมา เฮ้ยวัยรุ่นมาแล้ววัยรุ่นมาละวัยรุ่นมารุมละวัยรุ่นรุมตอม ลุยครับผมมา ผลนี้ผมจะมอบให้กับผู้เล่นที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุดและเข้ามาขอผมโอเคโอเคไอ้หนูนี่จะได้ผลนะแต่ผลแตกมันก็ดีอยู่แล้วด้วยมันอย่าเอาผลบ้าไปกินแล้วนะ ราคาสี่แสนบาทไป อุ้ยผลน้ำแข็งทุกคน เอาปะเอาปะ เอาปะ เฮ้ยวัยรุ่นเบคอนใช้ผลลาวาอยู่เย้ ผมก็เป็นเบคอนเหมือนคุณเลยโอเคเป็นเบคอนอัปเกรด เอาปะสโตไม่ได้ drop ไปเลยครับผมอ่ะให้กินเลยเพื่อน อีทเลยเป็นผลที่ดีกว่าผลลาวา E A T ครับผม eat เอามึงเก็บเหรอมึงจะเก็บนะเว้ย มึงเก็บกูฆ่ามึงแน่ อ้าว ที่อันนี้ ไปที่ accessory นะก็มันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็คือไอ้ผ้าบวกไอ้ผ้าคลุมไอ้ผ้าคลุมถังขยะเปียกแล้วกันขอตั้งชื่อไอ้ไอ้ผ้าคลุมถังขยะเปียกนะทุกคนนะก็มันจะบวก damage หมัดนะทุกคนนะทำให้เราต่อยแรงขึ้นนะทุกคนนะแล้ว melee เนี่ยมันจะบวกหมัดเข้าไปนะทุกคนนะผมสังเกตได้ดูอ่ะ ผมทำให้เลยกดที่ stack ใช่ไหมทุกคนตอนนี้ผมใส่ผ้าคลุมหนังหมาอยู่นะ ก็จะไม่เพิ่มเพราะลืมดู ก็ผ้าคลุมหนังหมาก็บวก damage หมัดนะโอ้แล้วก็ หมวก Swordsman ที่อยู่ที่ทะเลทรายทุกคนนะเออ ที่อยู่เกาะทะเลทรายเนี่ยมันก็จะบวก ดาบทุกคนนะเออ Swordsman ก็บอกอยู่แล้วทุกคนนะ Swordsman นะผมนักดาบ ผู้ชายใช้ดาบอ่ะเออ เออนะผมนะไม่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 รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าทุกคนโอเคก็อีกอย่างก็คือเอ่อกับไอ้นี่เอเนลอ่านี่นี่นี่ drum นะทุกคนนะ drum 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 ของเอเนลก็คือกลองของเอเนลอ่ะเออ บวก damage ผลปีศาจทุกคน เป็น damage ก็นั่นแหละตามตามตามสไตล์ด้วยนะคน damage ผลปีศาจใส่แล้วจะเท่หน่อยเออดู เท่นะทุกคนบอกว่ามันเท่นะ คือคือมันก็เท่ของมันแหละเออแต่มันก็บวกผลปีศาจได้ไม่เยอะเท่าไหร่เออนั่นแหละครับนะโอเคก็งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกนะเพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวอะไรหลายๆอย่างด้วยนะนะ ที่ต่อไปเนี่ยจะรีวิวโลกสองนะทุกคนนะว่าโลกสองมีจุดลับอะไรที่คุณยังไม่รู้บ้างแล้วก็ bug หลายๆอย่าง นะผมนะแต่อาจจะเยอะกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ผมนั่นเลยนะโอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับไว้เจอกันครับ